ขั้นตอนแรกครับที่ไปคือยังไม่ประกอบนะครับเราจะประกอบตัวที่จะต่อ copper น้ำนะครับหมุนตัวใส่ copper น้ำเข้าไป ให้ตึงมือนะครับแล้วก็มันก็จะมีตัวสวมนี้ของ copper สวมเข้าสายยางโลสายยางนะครับจากก๊อกน้ำมา กดเข้าไปครับก็จะดังก๊อบนะฮะ อีกตัวหนึ่งก็คือตัวเนี้ยมันจะมีตัวใส่ปืนหรือว่าปืนฉีดน้ำปลายสายยางนะครับแล้วก็กดเข้าไป กับ ก่อนเปิดน้ำทุกครั้งนะฮะให้ลูกค้าตรวจสภาพโลสายยางใหม่ก่อนนะครับ แล้วก็ เปิดวาล์วน้ำเลยครับ นี่ฮะพอปุ๊บตอนนี้น้ำก็ออก ตัวนี้จะเป็นสาย ถ้าปรับมาด้านซ้ายอย่างที่ผมพูดถึงนะครับก็จะเป็นฉีด ถ้าน้ำแรงก็อยู่ประมาณ3เมตร4เมตรนะครับ แล้วผมจะหมุนให้ไปด้านขวามือนะฮะ มันก็จะลดไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเป็นฉีดพุ่งนะฮะฉีดระยะไกลนะฮะ นะครับผมประมาณสัก3เมตร4เมตรนะครับระยะนู้นนะครับ ตามเส้นนะครับผม โลนี้สมบูรณ์แล้วครับน้ำแรงนะฮะ นี่นะฮะ อย่างที่ลูกค้าต้องการนะครับผม เราจะอธิบายหรือแนะนำ วิธีการใช้งานอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ตอนนี้คือเทสก่อนนะฮะเป็นโลใหม่นะครับ จะให้เป็นละออง ก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็รดน้ำผักรดน้ำต้นไม้นะครับ หรือดอกไม้นะฮะของลูกค้าในสวนหลังบ้านก็ได้ครับล้างรถก็ได้นะฮะ จบแล้วครับ แค่ล้างพื้นทำความสะอาดนิดหน่อย ได้ครับก็ขอจบการรีวิวนะฮะโลสายยางนะครับขั้นตอนเบื้องต้นก่อนนะครับ